ป๊าด คือหล่อแท้ล่ะพี่น้องบาดเนี่ย ลงสีน้ำเงินแล้วค่ะเมื่อเนี่ย หล่อคักแท้น้อพระเอก อีหยังนั่นแนวแต่งหล่ออีกแล้ว ย้านหล่อบ่คัก ดุดันขนาดเลยค่ะพี่น้อง ทรงของเราดุดันขนาดค่ะ ทรงใหญ่ บ่หวานแหววเด้อพี่น้อง รถไถค่ายนี่
บ่มีหวานแหวว
อ่า ดุดันขนาด บึกบืนพร้อม <laughs> เบิ่งแต่หุ่นคนเฮ็ดรถค่ะพี่น้อง อย่างหนาเลยค่ะ อัปเดตให้ลูกค้าเบิ่งเนาะว่างาน ใกล้ ได้ส่งมอบแล้วเด้อจ้ะ ค่ะข้างหน้าเพิ่นกะเหลือแต่ฝานด้านหน้าเท่านั้นล่ะจ้ะ ทั้งนั้นกะเรียบร้อยหมดแล้ว แต่บ่ทันได้ประกอบใส่ซื่อๆ เพราะว่าพื้นที่เฮามันมันน้อยพี่น้อง เทิงเทิงขายถ่านนำพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่นถ่านกองอยู่พุ่นคนเอาถ่านเด้อจ้ะ <laughs> เออคนเอาถ่านถ่านได้หลาย จ้ะพี่น้องทั้งนี้เพิ่นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ งามงาม ใครสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ร้านอยู่ในอำเภอกุมภวาปีอุดรธานีค่ะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ค่ะพี่น้องมาคุยรายละเอียดกันเนาะพี่น้อง จ้ะขอบคุณทุกคนค่ะฝาก อ่าเชียร์ในเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ